ช่วงกินเที่ยว Around the World
กินเที่ยวเราเดอะเวิลด์สัปดาห์นี้นะครับเราก็ยังคงเที่ยวทิพย์เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมแต่ไม่ต้องเสียใจไปในยุคโควิดแบบนี้การเที่ยวทิพย์ของเราเนี่ยมีประโยชน์แน่นอนแต่การเดินทางท่องเที่ยวไปวันนี้เนี่ยจะไม่สมบูรณ์แบบเลยถ้านิกเนี่ยไม่ได้สถานที่ถ่ายทำสวยๆแบบนี้นั่นก็คือภัตตาคารเล่งหงสาขาสุขุมวิทหกสิบสองนะครับสามารถมาใช้บริการกันได้เลยตอนนี้เปิดให้นั่งแล้วด้วยแล้วก็มีโปรโมชั่นออนไลน์มากมายเลยนะครับไปติดตามกันได้ที่ ไลน์ แอดเล่งหงนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญอย่างแกนเยอรมันที่นิกบอกว่าวันนี้ที่นิกจะพาไปเที่ยวทริปเนี่ย มีอีกหลายที่ที่นิกอยากจะพาท่านผู้ชมไปที่แรกนั่นก็คือเมืองมิวนิกนั่นเอง
และตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่เมืองมิวนิก
โอ้โห
นี
เช้านี้บอกเลยว่าอากาศดีดีนะครับ
่ ใช่ครับผม
เขาแจ้งมาว่าประมาณสักวันนี้ สี่ถึงห้า องศา
สบายสบายนะแต่ว่าวันนี้นี่ฮะรับรองได้ว่าจัดเต็มแน่นอนเพราะว่าแฟนคลับที่เดินทางมากับเราเนี่ยน่ารักมากเลย
แน่นอน เออทริปนี้น่ารักอ่ะ
ใช่แล้วฮะรับรองได้ว่าวันนี้ครับเราสองคนพ่อลูกเล่หงจะพาทุกท่านไปเที่ยวมิวนิกให้เต็มที่เลยฮะ
และอีกจุดหนึ่งที่อยากจะให้สังเกตการเดินทางไปที่เยอรมันเนี่ยจะเรียกกันส่วนใหญ่ว่าจัตุรัสกลางเมืองมันจะมีหลายจุดมากท่านผู้ชมแต่ว่าทุกจัตุรัสกลางเมืองต้องมีรูปปั้น ใหญ่ๆเลยอยู่ตรงกลางของจัตุรัสนั่นเอง และอีกสถานที่แห่งหนึ่งที่นิกอยากจะให้ไปแบบขอพรเพราะว่าเฮียแกก็แอบไปขอเหมือนกันนั่นก็คือเรียกว่ามาเรียอันปาสนั่นเองนะครับเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันนะฮะ
ครับตอนนี้ผมพา ชาวคณะกินเที่ยว Around the World เนี่ยนะครับมาถึงที่ จัตุรัสมาเรียมที่มิวนิกนะครับแต่สิ่งหนึ่งสองสามสิ่งที่คุณมาแล้วคุณต้องมาทำนั่นก็คือนี่นะครับ น้ำพุแห่งนี้เขาบอกว่าคนที่นี่เนี่ยเขาใช้ก็มีความเชื่อว่าเราเนี่ยครั้งหนึ่งเวลาเราเดินทางมาที่นี่เราจะเอามือเนี่ยไปแตะ น้ำในนี้นะครับ แล้วก็มาใส่กระเป๋าเรา ทำให้เราร่ำรวยมีเงินมีทองกลับมาเที่ยวของเขาอีกผมก็ทำแน่นอนครับเดี๋ยวทำนิดหนึ่งดีกว่า <laughs> อยากจะมีเงินมีทองใส่กระเป๋า ร่ำรวยเฮงๆนะครับเพื่อนๆชาวกินเที่ยวเราเดอะเวิลด์ก็เฮงๆไปด้วยเลยเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวให้ทั่วเลยนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับตอนนี้เราก็จะมีการขายของอยู่ นี่ฮะ เต็มหมดเลย โอ้โหใหญ่มากเราไปดูใกล้ๆกันว่าต้นของเขาเนี่ยใหญ่ขนาดไหน เป็นต้นจริงเลยนะ นี่ฮะ ดูสิครับ สวยงามมาก อยู่คู่กับจัตุรัสแห่งนี้นะครับ สุดยอด สวยงามมากกับจัตุรัสมาเรียมนะครับ บอกเลยท่านผู้ชมครับ ถ้ามีโอกาส กินเที่ยวเราเดอะเวิลด์ชวนคุณมาเที่ยวนะ อย่าพลาด เพราะว่าอะไรครับ ใครๆก็เที่ยวแบบสไตล์พ่อลูกเล่งหงได้ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับกับการท่องเที่ยวของเราพ่อลูกเล่งหงบอกได้เลยว่าการเที่ยวทิพย์เนี่ยไม่ได้เป็นการเที่ยวทิพย์นะท่านผู้ชม นี่เป็นการที่เราเนี่ยเคยเที่ยว และนี่คือความสุขที่เป็นการท่องเที่ยวแบบพ่อลูกเล่งหงนั่นเอง ถ้าหลังจากนี้หมดโควิด แล้วมีโอกาสเราจะเดินทางไปด้วยกันแน่นอนครับผมกับเราพ่อลูกเล่ง